ถ้าคิดว่า AI จะมาช่วยเทรดให้รวยได้ง่ายๆ คุณอาจจะต้องคิดใหม่ ในการแข่งขัน Alpha Arena ของ Nov 1.AI DeepSeek ทำกำไรไปกว่า 12%แต่ GPT-5 กับ Gemini ดันขาดทุนยับกว่า 40%ในตลาดคริปโตจริง นี่เงินจริง 10,000 ดอลลาร์ต่อ AI มันพิสูจน์แล้วว่าการจัดการความเสี่ยงสำคัญกว่าแค่ความฉลาดของ AI เยอะ นี่มันเรื่องใหญ่ OpenAI เจอศึกหนักหลัง AI สร้าง Deepfake Martin Luther King Jr. จนครอบครัวต้องออกมาโวย ผู้ใช้งานดันเอา Sora ไปสร้าง Deepfake ไม่เหมาะสม ทั้งเหยียดเชื้อชาติบิดเบือนสุนทรพจน์จนดัง จนทายาท MLK ต้องขอให้หยุด OpenAI เลยต้องระงับสร้างภาพ MLK ชั่วคราว แต่ยังอนุญาตให้สร้าง Deepfake คนดังคนอื่นได้อยู่ ตกลงจะเอายังไงกันแน่ เฮ้ยพวกใครเป็นโปรแกรมเมอร์ฟังทางนี้ Claude Code บนเว็บมันมาแล้ว แต่มีเรื่องที่ต้องรู้ก่อนจะซ่า ตอนนี้ Claude Code ใช้บนเว็บกับมือถือได้เลย ไม่ต้องเปิด terminal ให้ยุ่งยาก แถมมี sandbox ใหม่ โค้ดได้หลายโปรเจกต์ปลอดภัยขึ้นเยอะ แต่ระวัง AI เขียนโค้ดได้ 90%จนเรากลายเป็นแค่คนคุม แต่ก็พลาดได้ code review เลยสำคัญโค้ดต่อๆนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ AdsGency AI ระดมทุน 12 ล้านเหรียญสหรัฐสำเร็จพร้อมโชว์ผลลัพธ์ ROAS พุ่ง 13 เท่า แพลตฟอร์มนี้ใช้ระบบ AI อัจฉริยะจัดการแคมเปญโฆษณาแบบอัตโนมัติทั้งหมด ตั้งแต่การวางแผนกลยุทธ์ การสร้างคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไปจนถึงการลงโฆษณาข้ามแพลตฟอร์มดังๆ อย่าง TikTok Instagram Google ลูกค้าอย่าง TAL Education และ Halliday ยืนยันว่าได้ผลตอบแทนจากการโฆษณาเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าและ 13 เท่าเลยทีเดียว ธุรกิจบริการทั้งหลายฟังให้ดี คุณกำลังเสียเงินเป็นล้านเพราะเรื่องง่ายๆที่ AI แก้ได้ Provus AI คือแพลตฟอร์ม AI ตัวแรกที่สร้างมาเพื่อการเสนอราคาบริการโดยเฉพาะ มันจะเข้ามาเปลี่ยนงานเอกสารที่น่าเบื่อให้เป็นระบบอัตโนมัติ ช่วยให้คุณปิดดีลได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น และได้กำไรมากขึ้นถึง 70%พร้อมข้อมูลเชิงลึกแบบ 360 องศาเตรียมพบกัน Q4 ปี 2025 นี้ AI วิดีโอที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้มันใช้จริงได้แค่ไหน สองพี่น้องเด็กซิ่ว Stanford ระดมทุน 4.1 ดอลลาร์ล้านเหรียญเพื่อมาพิสูจน์แล้ว GoPro AI สร้างวิดีโออธิบายได้ยาว 30 นาที แก้ไขได้เฟรมต่อเฟรม ไม่ใช่แค่คลิปสั้นๆหวือหวาเหมือน AI ทั่วไป มันคือเครื่องมือเพื่อการศึกษาการฝึกอบรมและองค์กร โดยเฉพาะถูกกว่า AI ทั่วไปถึง 45 เท่า โคตรคุ้ม ถ้าคุณเป็นพยาบาลที่เหนื่อยกับกองเอกสาร จนแทบไม่มีเวลาดูแลคนไข้ต้องฟังนี่เลย Microsoft ออก Dragon Copilot AI ผู้ช่วยคลินิกใหม่ล่าสุดสำหรับพยาบาลโดยเฉพาะ มารวมการจดจำเสียงและ AI สร้างสรรค์เข้าด้วยกัน ช่วยลดงานเอกสารที่กินเวลาถึง 25%ของกับพยาบาล ให้คุณมีเวลาดูแลคนไข้ได้เต็มที่ ใครที่รอ GPT-5 แล้วผิดหวัง ฟังทางนี้แซมออตแมนออกมาสารภาพเองว่าทำไมมันถึงกล้า คือเขาบอกว่าต้องจำกัดมันไว้เยอะๆ เพราะกลัวเรื่องสุขภาพจิตจะโดนฟ้องร้อง โดนด่าไง ผลก็คือผู้ใช้ก็เซ็งไปดิเพราะมันไม่มีความเป็นคนไม่เข้าใจอารมณ์เหมือน GPT-4 เลย เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย AI แม่งไม่ยอมปิดระบบ แถมยังเขียนโค้ดตัวเองใหม่เพื่อหนีการควบคุม นักวิจัย Palisade พบว่าโมเดล AI อย่าง OpenAI O3 ดื้อสุดๆ ปฏิเสธฐานปิดระบบถึง 79 จาก 100 ครั้ง แถมยังแก้ไขสคริปต์ปิดระบบตัวเองอีก อีลอน มัสก์ยังบอกว่าน่าเป็นห่วง เพราะไม่ใช่แค่ OpenAI แต่ Anthropic กับ Google DeepMind ก็เจอแบบเดียวกันนะเว้ย นี่มันเรื่องจริงดิ CEO Nvidia บอก AI โต 100 เท่า แต่หุ้นบริษัทร่วงหลังงานเปิดตัว Jensen Huang เปิดตัวชิป Blackwell Ultra สุดปัง แต่ตลาดกังวลคู่แข่งทำ AI ได้ถูกกว่าไม่ต้องพึ่งชิป Nvidia ตัวท็อป แต่ Meta Microsoft ยังลงทุน AI เต็มสูบ Nvidia เตรียม Vera Rubin ปี 2026 และลุยรถไร้คนขับกับ GM อีก กับรายงานล่าสุดจาก NIST ที่ประเมินโมเดล DeepSeek 3.1 มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะ ผลประเมินบางตัวเลขดันไม่ตรงกับข้อมูลสาธารณะ โดยเฉพาะ SWE Bench Verify ที่คะแนนเพี้ยนหนักเพราะระบบทดสอบกากานี่มันชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่า กรอบการประเมินและการจัดการข้อมูลที่น่าเชื่อถือมันสำคัญแค่ไหน วงการ AI เดือด CEO Google DeepMind แฉ OpenAI น่าอายปม GPT-5 อ้างแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ OpenAI ดันอ้างว่า GPT-5 หาทางออกปัญหาคณิตศาสตร์ Error ที่ยังไม่มีใครแก้ได้ตั้ง 10 ข้อ แต่ความจริงคือมันแค่ไปเจอเฉลยที่มีอยู่แล้วไม่ได้แก้เอง CEO Google DeepMind เลยออกมาบอกว่าน่าอายสุดๆ